อินโนวาเท นะมามิหัง ท่านทั้งหลายที่เคยมาที่นี่ท่านมีความเชื่อว่าถ้าได้เข้าเฝ้าบูชาพระพุทธเมตตา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในที่ตรัสรู้เนี่ยเหมือนกับเป็นเครื่องรับประกันว่าเราจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในการข้างหน้าเลยนะครับ เป็นเครื่องรับประกันเลยนั้นเราก็ขอพรให้เราได้พ้นจากทุกข์ทั้งตระกูลของเราเลยนะครับ ที่เราได้เข้าเฝ้า เอาสรรเสริญสรภัญญะต่อเลยครับในช่วงที่รอผ้า องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนต์มิมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่ผันพัว สุวคนละกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอ คากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจะอิทธจัก สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ ยา สันดานบาปแห่งชายหญิง
พี่รองเท้าขอทางให้พระหน่อยค่ะ
สัตว์โล กได้พึ่งพิง
ชิดฝาเลยค่ะ ชิดค่ะชิด
มาลาบาบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ก นบน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร ในช่วงที่พระเจ้าหน้าที่ท่านจะห่มผ้าให้เราสวดทานบารมีนะครับ เป็นหนึ่งในบารมี10 ทัศของพระศาสดานะ ทานะปาร มีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อีกรอบหนึ่งนะ ทา นะปาร มีสัมปันโน ทานะอุปปาร มีสัมปันโน ทา นะปรมัตถปาร มีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาร มีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาให้เรามองไปที่ผ้านะครับซึ่งเรานำมาจากแดนไกล มาด้วยใจศรัทธาแล้วตอนนี้กำลังได้ฉลองพระองค์ท่านนะครับให้เรายิ้มแย้มในมหาทานของเรานะครับอีกรอบหนึ่งครั้งที่สาม ทานะปาร มีสัมปันโน ทา นะอุปปาร มีสัมปันโน ทา นะปรมัตถปาร มีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาร มีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณัง คัจฉา มิ นามามิหัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอบูชาคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาคุณพระธรรมเจ้า
ขอบูชาคุณพระธรรมเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาคุณพระอริยสงฆ์เจ้า
ขอบูชาคุณพระอริยสงฆ์เจ้า
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
โยม ทีนี้โยมน้อมรับพรนะอาตมาจะสวดชยันโต